อย่างไรก็ตามมีบางรายงานวิจัยที่ชี้ให้เห็นว่าการทานถั่วเหลืองหรือโปรตีนถั่วเหลืองนั้นอาจส่งผลเสียต่อผู้ป่วยมะเร็งค่ะ ยกตัวอย่างเช่นงานวิจัยของสถาบันมะเร็งในประเทศฝรั่งเศสที่ได้ทำการศึกษาและสรุปไว้ว่าการทานผลิตภัณฑ์อาหารเสริมจากถั่วเหลืองนั้นมีความเกี่ยวข้องกับการเพิ่มความเสี่ยงในการเป็นโรคมะเร็งเต้านมชนิดที่ไม่มีตัวรับฮอร์โมนเอสโตรเจนและทีมวิจัยได้แนะนำว่าให้ระมัดระวังการทานอาหารเสริมที่มีถั่วเหลืองในคนที่มีประวัติครอบครัวเป็นโรคมะเร็งเต้านมค่ะที่สำคัญมีงานวิจัยของโรงพยาบาลมะเร็งในประเทศสหรัฐอเมริกาที่ได้พิสูจน์แล้วว่าการทานโปรตีนถั่วเหลืองในผู้ป่วยมะเร็งเต้านมนั้นมีผลในการเพิ่มการแสดงออกของยีนที่เกี่ยวข้องกับการกระตุ้นการเจริญเติบโตของเซลล์มะเร็งเมื่อเทียบกับผู้ป่วยที่ไม่ได้ทานค่ะยิ่งไปกว่านั้นยังมีงานวิจัยในสัตว์ทดลองที่พบว่าการทานโปรตีนถั่วเหลืองที่มีสารไอโซฟลาโวนที่ชื่อว่าเจนิสทีนนั้นสามารถที่จะกระตุ้นการเจริญเติบโตของเซลล์มะเร็งเต้านมชนิดที่มีตัวรับฮอร์โมนเอสโตรเจนได้ค่ะรวมถึงการกินเจนิสทีนนั้นจะไปลดฤทธิ์การยับยั้งเซลล์มะเร็งเต้านมของยาทามอกซิเฟนซึ่งเป็นยาต้านฮอร์โมนเอสโตรเจนที่ใช้ในการรักษาโรคมะเร็งเต้านมค่ะ